รื่องเขมรก็เรื่องใหญ่นะครับนะครับก็เขมรเห็นตะกี้ดูข่าวบอกว่าอะไรเนี้ยขันปืนใหญ่มาทางประเทศไทยนะกูไม่เห็นคือคเขมรนี่แม่งขู่ไทยทุกวันนะนายกเราก็ไม่ค่อยกล้าทําอะไรก็ถูกตั้งคําถามว่าขี้ขาดตาขาวหรือเปล่าทําไมไม่กล้านะแม่ทัพภาคสองบอกเนี่ยแผ่นดินของกูกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะถ้ามึงจะเอาแผ่นดินกูไปก็ต้องรวนนะกูก็พูดง่ายก็ต้องยิงกันนะพูดง่าย นะครับต้องดวนกับกูอ่ะแผ่นดินของกูนะครับกูคงไม่ยอมแล้วครับแม่ทัพภาคสองก็พูดได้ใจคนไทยแต่นายกดูเงียบเียบไปนะเราก็ไม่รู้ว่านายกตระกูลชินวัตรนี่กลัวฮุนเซนหรือเปล่าเพราะว่าหรือว่าอะไรหรือฮุนเซนไปรู้ความลับของตระกูลชินวัตรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคือมันดูแบบแปลกแลทักษิณกับฮุนเซนสนิทกันเพื่อนกันแต่ทําไมมันเกิดสงครามเกิดอะไรขึ้นมาเกิดการ โตแยง้งเรื่องดินดงดินแดนขึ้นมาแล้วก็แปลกนะนะชินวัตรกับคุนเซนสนิทกันนะสองพ่อพ่อลูกไทยกับสองพ่อลูกเขมรสนิทกันแต่กลับมีสงครคงสงครามอะไรขึ้นมาจะพาไทยไปสารโลกต้องปิดดงปิดแดนกันเราไม่เข้าใจว่าตระกูลเชินวัตรกับตระกูลคุนเซนนี่เป็นยังไงแนะ่พี่น้องว่็ยังไงคนก็เลยสงสัยให้รู้จักกันดีไว้ให้แต่ทําไมวะอืมเออแปลกว่ะ นะอืมมันเกิดอะไรกันแน่วะเนี่ยอืคนก็เลยนะสิบสามนาทีที่ผ่านมาเรื่องเล่าเช้านี้บอกคุณเซนเรียกแรงงานขเขมรกลับบอกพี่น้องชาวขเขมรกลับประเทศเราเถอะนะครับเดี๋ยวคนไทยจะในประเทศขเขมรออกนอกประเทศใครเข้าไปในประเทศขเขมรที่ไหนไม่มีผมเห็นไปทางไหนเมื่อเช้านี้ไปตลาดก็เห็นเจอขเมขมรขมงขมแมเต็มตลาดใครจะไปไล่เขมรกลับบ้านนะ นี่มีหรอผมว่าหุ้นเซ็นเนี่ยมันปั่นกระแสะปั่นเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายมันทําเพื่อตัวของมันเองกับลูกชายมันหรือเปล่ามีใคระจะไล่ขเขมรกลับบ้านไม่มีแล้วครับเพราะคนไทยก็ต้องใช้แรงงานขเขมรถ้าไม่มีขเขมรไม่มีาแมรใครจะมาขายทุเรียนขายส้มตําขายอะไรแล้วใครจะมารับเหมาก่อสร้างแรงแต่างผมว่าไม่มีใครไล่ขเขมรกลับบ้านมีนะครับใครไล่ขเขมรกลับบ้านบอกว่าเดี๋ยวไทยจะไล่เนรเทศขเขมรกลับบ้าน กลับบ้านเราถ้าเขาไล่แล้วจะอับอายมันดูนะครับผมว่านะครับอุลเชนเนียมันสร้างปัญหาตลอดนะมันปั่นกระแสวันวันไม่ทำอะไรน่าจะว่างนะนะโพสเฟซบุ๊กทั้งวันวันนี้ไม่รู้กี่รอบอะปั่นกระสงกระแสนะผมว่าเพื่อประโยชน์ของมันเองไม่ได้เพื่อประโยชน์ของชาวเขมรชาวเขยนก็ยากจนทิ่หายเลยนะคุณเชนแม่ก็รวยลูกชายก็รวยบ้านเนี้ย เป็นพันล้านวงนาฬิกาเรือละร้อยล้านพันล้านล่ํารวยแต่ประชาชนไม่มีจะกินลําบากยากเข็ญคนถึงต้องหนีตายออกมาทํางานที่ประเทศไทยถ้าขเขมรมันมีอะไรดีนะคนขเขมรจะมาทํางานเมืองไทยทําไมคิดง่ายๆ่ะนะครับนะเอาหัวแม่โป้งคิดนะนะหัวแม่แม่เท้าคิดนะนะเอาหัวนิ้วโป้งเท้าคิดเนะี่ยก็รูนะ้พี่น้องว่าอย่างไงถ้าเกิดขเขมรมันกินดีอยู่ดีคนขเขมรจะมาอยู่เมืองไทยทําไม มันก็จามากินในประเทศมันแสดงไม่มีรัฐประเทศเขมรเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแต่เรื่องอะไรสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์นะนะครับแล้วก็อะไรบ่อนการพนันคาสิโนมีแต่เรื่องสีเทาๆทั้งนั้นในะประเทศเขานะจีนจะช่วยเขมรไหมผมว่าไม่ช่วยหรอกจีนครับจีนก็ปัญหากับอเมริกาแม่กันหนักเลยแล้วก็คงจะไม่ไปยุ่งอะไรตรงจกักนะครับผมเชื่อจีนก็ไม่มีอะไรมันก็เอาแต่ประโยชน์ นะครับนะทุกวันนี้ก็เป็นแหล่งระบายสินค้าจีนในไทยนะครับไม่ว่าจะลงทุนอะไรต่างๆนะคนไทยก็ไม่ค่อยได้อะไรละจนเขาเขาตั้งคําถามมาศูนย์เหรียญน,นะครับเข้ามานี่ได้รับการยกเว้นภาษีได้รับ B O I ได้รับนู่นรับนี่สุดท้ายคนไทยไม่ได้หาเลยนะนะเอาเงินมาลงลงทุนปุ๊บได้กําไรก็กลับประเทศเทคโนโลยีก็ของเขาไม่ได้ถ่ายทอดให้เราคนงานก็ของเขาทําไปทํามาศูนย์เหรียญ เราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการลงทุนของจีนนะครับทุกวันนี้ไม่ได้อะไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยก็ต้องไปดูนะครับว่าภาษีก็ไม่ค่อยเด็กเก็บอะไระอะไร BOI นู่นนั่นนี่อะไรต่างนะผมดูแล้วคนจีนมาอยู่ในเมืองไทยเยอะแต่คนไทยได้ประโยชน์อะไรนะครับเข้าใจนะเรื่องนี้นะครับออืฟังป๋าหนุย่ยคุยเรื่องเขม็มโคตรฮาเลยครับอาจารย์ดีดีวันนี้ก็คุยกัน วันนี้ป๋าหนุ่ยก็โทรมาคุยนะนะครับข้อสนิทกับผมแหละเคารพรับถือกันนะฮะนะนะครับนะก็คนดูเยอะป๋าหนุ่ยนะอาจารย์ผู้ถูกครับเขมินเศรษฐกิจดีจริงประชาชนมันจะมาทําไมอยู่เมืองไทยนะครับต้องข้ามน้ําข้ามทะเลต้องหลบหนีเข้าเมืองคือประเทศมันต้องยากจนนะผมว่าผู้นําแม่ก็ต้องมีพวกที่ทุจริตคอร์รัปชันไม่ต่างกับเมืองไทยดูดูไอ ตระกูลฮุนเซนเนี่ยบ้านแม่งหลังเท่าไหร่เป็นพันล้านกินอยู่สบายบ้านมีสรกว่ายน้ำในบ้านนอกบ้านมีสนามกอล์ฟโอ้โหคือมันร่ำรวยแต่ประชาชนไม่มีจะกินดูบ้านมันเนี่ยคนเขมรน,นี่ยากจนปกครองเขมรมาสามสิบปีสี่สิบปีนะครับเข้าใจนะเออนะครับ เออนะครับเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยมันหันปืนใหญ่มาทางประเทศไทยแนละ้วอืมนะครับสามชั่วโมงที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศถแถลงผลการประชุม j b บ C ไทยยืนยันไม่รับอำนาจศาลโลกต้องการเจราจาก,กับการบูชาผ่านทวิภาคีก็สองประเทศและการทูตเท่านั้นบรรยากาศเป็นไปได้ดีสองฝ่ายคุยปรับห,หาการคาดประชุมไปถึงพรุ่งนี้อืนะครับ ก็มันจะพาไทยไปสารโลกอย่างเดียวเขห็นเพราะอะไรต้องการปั่นกระแสเรื่องการเมืองภายในประเทศผลประโยชน์ผู้นํำล้วนๆนะครับนะสองพ่อลูกคุณเซนก็ผลประโยชน์เรื่องผู้นําของเขาจะชัดอ่อนะครับนะครับเพรานั้ก็จะพาไปสารโลกอย่างเดียวเราก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยอืดูความเห็นของประชาชนคนไทยอ,ะอ่ะหลายๆคนบอกไว้ใจอะไรไม่ได้คุณเซนนะครับอืม ถ้าไปยอมรับแผนที่ไทยก็เสียดินแดนอืมนะครับอืมนะครับขมรนกับไทยเห็นต่างกันตรงกันข้ามเลยแต่ดันแถลงข่าวบอกว่ากําลังไปได้ดีได้สวยนะครับมันก็คือการโกรหกประชาชนหรือเป,ปล่านะครับไหนบอกสรุปสรุปผลการประชุมสิบห้าจุดสามูนนอืมนะครับอืมเนะี่ยไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับอนะืมนะฮะเขาบอกดูแล้วเนี่ยผิดหวัง อยากให้รัฐบาลพูดความจริงว่ามันเจรจาก,กันไม่ได้นะครับเพราะเขเมรแม่งจะพาไทยไปสานโลกอย่างเดียวปั่นกระแสทําลายภาพลักษณ์ประเทศต,ต่อไปคนมันก็บอยขอดไทยแม่งจะมาเที่ยวประเทศไทยอ่ะลงทุนก็ไม่เอาแล้วแม่งก็บอกว่าไทยลุกรานประเทศเขาประเทศไทยลุกลามลุกรานคนก็แย่นะครับ mm hmm. นะนะ, mm hmm. นะครับภายในประเทศก็ไม่มีอะไรนะครับเพื่อไทย ก็จะขอกระทรวงมหาดไทยคืนจากอนุทินเตรียมตัวเลือกตั้งเพราะตอนนี้ก็ตกต่ำเต็มทนแล้วทำไงก็แล้วแต่อยากให้ได้กระทรวงมหาดไทยนะครับอนุทินมันก็เคี่ยวเนวินก็เคี่ยวก็บอกว่าถ้าจะยึดเอ่อเรียกอะไรยึดมหาดไทยคืนนะครับอนุทินก็พร้อมเป็นฝ่ายค้านเพราะอะไรเพราะดูรัฐบาลเพื่อทยไปไม่รอด คือตอนนี้เท่ากับว่าชินวัตรนี่มันจบแล้วไม่มีอํานาจไม่มีบารมีในการที่จะมาคุมเกมรัฐบาลเพราะว่าทั้งศึกในศึกนอกตายความรู้ความสามารถนายกก็ถูกตั้งเคาะตั้งคําถามว่าไร้เดียงสาทางการเมืองนะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถก็ไม่ถึงขนาดที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติได้เพราะข้าวของแพงเศรษฐกิจตกต่ําคนตกงานนะนักท่องเที่ยวไม่มีนะครับ ส่งออกลําบากทุกติดทุกอย่างแย่หมดนะกระทบปากท้องเพราะนั้นตอนนี้ก็ชนวัฒนตระกูลชนวัตนนั้นไม่มีอํานาจต่อรองไหนยังไม่รู้ว่าทักษิณอาจจะต้องกลับไปติดคุกเมื่อไหร,ยไร,นะร่ยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้นะครับภาษานายสารดีกาไต่สวนผู้บัญชาการเรือจนจําไปแล้วปากถามว่าคนเจ็บคนป่วยนะครับโดยปกติต้องส่งไปไหนส่งไปที่โรงพยาบาลรัชธรรมนุนรันคดีนี้ส่งไปไหนล่นะโรงพยาบาลตํารวจ มันก็เริ่มผิดปกติแล้วนะครับเพราะว่าคนเจ็บคนป่วยก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลราชทัแต่ดันส่งไปไหนครับโรงพยาบาลตํารวจพอเริ่มต้นนี่แม่ก็ดนนูแปลกๆปแล้ววิธีปฏิบัติอะไรก็ไม่เหมือนกับนะการปฏิบัติกับนักโทษคนอื่นๆน,นะนักโทษคนนี้ที่ชื่อทักษิณเขาเรียกว่า VIP หรือปากนะครับนะเพราะนั้นก็พยานปากแรกนี่แม่ก็สงสัยแล้วสารเลยบอกเอามาอีกปากเอามาไต่สวน นะครับอืมนะครับศาลจะเป็นคนถามเองเพราะเป็นระบบไต่สวนคือระบบไต่สวนเนี่ยพยานจะพูดอะไรเนี่ยต้องได้รับอนุญาตโจทก์จำเลยจะซักจะถามอะไรก็ต้องได้รับอนุญาตเขาเรียกว่าระดบับระบบไต่สวนศาลเป็นคนค้นหาความจริงแต่ถ้าเป็นระบบกล่าวหาโจทก์จะเป็นคนกล่าวหาเป็นคนค้นหาความจริงนะมันไม่เหมือนกันนะครับคือไต่สวนนะศาลทําหน้าที่เหมือนทนายเนะย ท่านอยากรู้อะไรท่านถามหมดนะครับเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดเป็นระบบกล่าวหาก็เราไปกล่าวหาเขาลักทรัพย์เราก็ต้องเอาพยานหล bas, ักฐานมาพิสูจน์ว่าจําเลยลักทรัพย์เพราะฉะนั้นโจทย์ก็เหนื่อยแต่ถ้าเกิดเป็นระบบไต่สวนนี่มันง่ายเลยนะนะครับคดีนเนี้ยป่วยจริงป่วยทพิ์ทักษิณเนี้ยสารจะเป็นคนไต่สวนหาพยานหลักฐานเองสารอยากรู้อะไรก็เอ้าออกหมายเรียกมาออกหมายเรียกมาเอาพยานปากนี้มานะครับเรียกว่าระบบไต่สวน นะครับนะบางคนก็บอกว่าเชียร์รัฐบาะหารผิดกฎหมายผนะิดครับอย่าไปเชียร์ให้ใครยึดอํานาจเลยคือทหารมายึดอํานาจประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์เลแต่ว่ามันจะเกิดเศรษฐีใหม่พอยึดอํานาจปุ๊บทหารรวยนะจากเดิมนะการเมืองรวยก็เปลี่ยนเป็นทหารรวยเพราะการยึดอํานาจไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะช่วยทหารรวยั้งน,นั้นแล้วพอยึดเสร็จก็ต้องฉีกรัฐธรรมนูญอยู่ไปอีกสิบปีประเทศก็ถอยหลังไม่มีใครอยากคบอยากอะไรด้วย พราะนั้นไม่ต้องไปชียไ์ใครมายึดอำนาจหรอกนะพวกที่ชอบช,อชักชวนคนลงถนนก็เหมือนกันพอลงถนนสักพักปิดสี่แยกปิดสนามบินสักพักเดนียวเขไงทหารยึดอำนาจพอย,ยึดหน้าเสร็จก็อ่าปูนบำเหน็จเออมึงเนี่ยพาคนลงถนนนะเอาเอาตำแหน่งไปนะครับเป็นรัฐมนตรีบ้างเป็นสวเป็นนู่นเป็นนี่บ้างเป็นกรรมการรัฐวิสาหกิจบ้างอันนี้ก็คือเมืองไทยมันก็วนไปวนมาเพราะฉะนั้น คนมันถึงบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูเป็นผู้นำไว้ยพาคนลงถนนประท้วงนะปิดสี่แยกหน่อยเดี๋ยวทหารปฏิวัติปุ๊บก็ได้ดิบได้ดีนะนะครับมันไม่มีใครเลาอยู่ดีๆไปลงถนนเพื่อชาติไม่มีลงถนนเสร็จแล้วกู้ชาติไม่มีหรอกมีแต่ลงถนนแล้วกู้แบงค์นะครับไม่มีหรอกลงถนนแล้วกู้แบงค์ไม่มีไม่มีหรอกครับมากู้ชาติเลยมีแต่กู้แบงค์พอกู้เสร็จแล้วแม่ก็บี้วแบงค์นะพอไม่มีจ่ายก็เดี๋ยวก็ติดคุกแล้วก็หลายคนเนี่ย ก็ไปกู้แบงก์กู้อะไรแม่กระทำผิดทำอะไรก็ติดคุกไปเยอะแยะไปนะครับไม่มีแล้วครับกู้ชาติมีแต่กู้แบงก์พอไปลงลงถนนเสร็จสักพักพอยึดอํานาจปุ๊บแม่งมีเงินใช้นี่ใช้อะไรได้บิดได้ด,ดีกันหมดมคือบ้านเมืองไทยมันก็มีอยู่แค่นะั้นนะครับอืมนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีแล้วครับบอกลงถนนนะมันก็ชวนมึงไปร่วมกูร่วมกมกูนะเดี๋ยวมึงปิดสักสองสามแยกนะ นะทหารก็ปฏิปยึดอำนาจและยึดอำนาจสบายแล้วแม่งรวยกันสบายเป็นหนี้แบงก์ก็มีเงินใช้สบายนะเมืองไทยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะเออนนะฮะกู้เพื่อนมาสองล้านยังไม่จ่ายอ๋อขับใครก็ไม่รู้นะเออน,นะครับเข้าใจนะนะที่ไหนมีชาติให้กู้มีแต่กู้แบงก์อืมนะครับอืมชัดเจนนะนี่เราตรงไปตรงมาไม่มีอะไรแล้วครับพักเพื่อไทยตอนนี้ก็หนักนะ นะครับทุกอย่างแย่หมดทุกอย่างทักษิณก็ไม่รู้จะเอาตัวรอดหรือเปล่าคดีชั้นสิบสี่นี่ก็หนักนะผมบอกตรงหนักเลยลองสารไต่สวนยี่สิบปากนี่แม่งหนักนะครับคนในแวดวงกฎหมายนะครับอดีตผู้ว่าสายอัยการก็บอกว่าถ้าแบบนี้มันมีมูลพอมีมูลแล้วนยะก็มีโอกาสที่อาจจะต้องกลับไปติดคุกนะอย่าง,ถ,งถึงอย่างไรก็ยังให้ใหความเป็นธรรมกับคุณทักษิณในการต่อสูอ้คดีเขาก็มีทนายวินอยากคอยสู้คดีอยู่นะครับแต่ว่า ความเสี่ยงในการติดคุกติดตารางก็เยอะเพราะแพทยสภา,าก็ลงความเห็นแล้วไอ้หมอสามคนเนี่ยทั้งหมอเรือนจํากับหมอตํารวจเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือคุณทักษิณเนี่ยนะครับเพราะอะไรเพราะไปให้ความเห็นอะไรที่มันดูแล้วไม่ตรงความจริงส่วนไอ้หมอเรือนจําก็ส่งตัวไม่ควรส่งตัวแรงจ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นว่ามันอาจจะป่วยทิพหรืออาจจะป่วยจริงแต่ไม่ไม่มีความจําเป็นจะต้องไปนอนโรงพยาบาล ควรจะนอนที่เรือนจํานอนนอนกับหนุ่มเสกโลโซพูดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็โอกาสเสี่ยงคุกตารางสูงเพราะว่าโอ้โหพยานต้องยี่สิบสามสิบบากอมบางคนบอกเบื่อตระกูลชินวัตรครับก็ไม่เป็นไรก็สมัยหน้าก็เลือกพักส้มไปนะครับอา่า